กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับโครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต เหลืออีกสามวงด้วยกันนะคะคุณผู้ชมที่จะมาโชว์ความสามารถบนเวทีแห่งนี้ และอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้รู้กันแล้วว่า วงไหนที่จะชนะจากเวทีเชียงใหม่ ที่จะได้ไปร่วมเวิร์กช็อปกับพี่ๆวงคาราบาวกัน เราไปร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมเชียร์ให้กับน้องๆกันทุกๆคนเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นไม่อยากขึ้นละ
ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้น
เวลวันหนึ่งสองสามสู้
ชายในฝันเงาในน้ำเหมือนเมฆลอยอยู่ในอากาศ ดูดความรักที่ไม่เอื้อมอาจแหวกสายทานไปไกลชิดเงา เมฆบนฟ้า คอยตั้งเขา เปลี่ยนรูปเงาไม่ยอมหยุดนิ่ง ใจของคนไว้กว่าทุกสิ่ง เปรียบรอยเมฆโผกพันเพียงชั่วยาม บัวพันพันละยาบัวลอยนั่งน้ำตาปรอยคุยกับรูปสามีบัวลอยจบช่างน้อยเป็นหลายปีทิ้งไว้แต่นี่กับภาระทั้งนั้นกัดฟันเลี้ยงลูกน้อยมาถึงคราวคาปุราก็มาพร่ำรำพัน โลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันฉันตามไม่ทันแล้วพี่บัวลอยฉันเหนื่อยที่จะต้องปาดน้ำตาทั้งวันละสี่ห้าครั้งเมื่อขึ้นไปบนมันเปิดเพลงเสียงดัง
เอาฮิปฮอปมันต้องดัง ถ้าไม่ดังไม่โดน เด็กเอ้ยเด็กน้อย มือถือเจ้ายังน้อยเล่งไฟหา มีรถใช้เจ้าจะได้มีพัญญาปล่อยพ่อแม่ก้มหน้าเลี้ยงลูกเถิดสุภาษิตร่วมสมัย เด็กไทยต้องจำไว้ทุกคนคอร์รัปชันคือมายากลสังคมสอนคนให้แก่แก้แข่งขัน ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง ว่าทะเลจะได้ดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิ
ชีวิต
ต ทะเลก็มีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
เสียงนักร้องผู้หญิง เสียงดีนะครับ ขอชม วงนี้มีคีย์บอร์ดนะครับ สังเกตว่าสองวงแรกไม่มี ทำให้ คีย์บอร์ดกลายเป็นตัวที่เพิ่มมิติ ของวงด้วยนะครับ แต่ ยังไงก็ตามก็ควรจะใช้ประโยชน์ ของดนตรีทุกเครื่องให้คุ้มค่านะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าเราอาจจะตื่นเต้นในช่วงแรกๆนะครับ เครื่องมาร้อนเอาเกือบเพลงสุดท้ายนะ นะครับ มือกีตาร์ที่ร้องด้วย พอเราอยู่ในงานการประกวดมันเป็นงานหนักนะครับ เพราะเราต้องเล่นกีตาร์แล้วเราร้องด้วย มันก็เลยอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ก็เรียกว่ารวมตัวกันแล้วก็ซ้อมเยอะๆนะครับ
ทีมเวิร์กดีมากนะครับ มีโอกาสได้ ซ้อมกันมากกว่านี้ได้ เพิ่มเสียงกีตาร์มากขึ้น ต้องชมเบสกับกลอง เอาอยู่นะครับ ช่วยเพื่อน
โหน้องผู้หญิงเสียงดีมาก เสียงดีมากๆเลยเป็นไงบ้างความรู้สึก
ทีแรกอยู่อยู่ข้างล่างเวทีใช่ไหมคะ โอเค ตื่นเต้นมากๆเลย โอ้ยเวทีใหญ่จัง แต่พอไปเจอแสงสีคง โอ้ยไม่รู้อ่ะมันอาการมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ฝึกสอนมาตั้งแต่ประถมจนถึงตอนนี้ทุกวันนี้ครับ
ครับก็ให้พวกเราเจริญเจริญนะครับ แล้วก็ก้าวไปสู่ถนนสายดนตรีตามที่ฝันนะครับ ขอบคุณคาราบาวครับ
เดี๋ยวน้องๆวงคาราไมายเนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีกันแล้ว เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกน้องๆเขากันดีกว่า ตอนนี้นี่ตื่นเต้นแทนน้องๆจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อรวมตัวกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเวทีกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง
ก็กลัวเฉยๆครับ กลัวพลาดอะไรเงี้ยครับ
ก็ตื่นเต้นครับผม แต่ก็จะทำให้เต็มที่มากที่สุดครับผม
สู้ๆค่ะ
คืนนั้นคืนไหนใจพาฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยริ้วลงลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เตรียมตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล ที่เดียวไอ้น้อ งคืนนี้พี่จองโต๊ะมุมด้านใน ขอมุมสลูสลูรู้ตัวว่าต้องร้องไห้ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา ไม่อยากเมาให้พา รถไม่ได้ขับจับแท็กซี่มา หัวใจพี่โดนหักหลังอกพังเสียไม่เป็นท่าพี่เหลือจะมาเมาให้กระจายคืนนี้พี่เป็นราชาราชันอกหักแห่งอาณาจักรชื่อร้างสลาย ไม่มีมเหสีไม่มีหญิงใดมีแต่เพียงใจชื่อว่าสุรา เก็บเอาไว้ จะเก็บเอาไว้ยังมีคน ต้องการ หากวันนี้ มาจากเมื่อวานยังมีวันต่อไป จะแอบเอาไว้ดูใจ ให้นานนาน จำเอาไว้คารม ไอ้ที่หวานหวานปากและใจต่างกัน สักวันหนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่งคงต้องไป สักวันหนึ่งถึงแม้มองว่ารักอาจจะต้องแยกย้ายวันนี้รู้จักอย่างไร วันต่อไปอาจจะ วันนี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ
เราเวลาเราประกวดเนี่ยเราต้อง ต้องเตรียมการ sound check ให้ให้คน control ที่อยู่ด้านนี้เข้าใจว่าเราทำอะไรกันอยู่นะครับ มือกีตาร์สายมัน นิดๆนะครับมันเพี้ยนหรือเปล่า คือฟังด้านหน้ามีสุขมันจะเพี้ยนนะครับทำให้เพลงแรกทะเลใจนักร้องเข้ามาเกือบแย่เหมือนกัน ชอบเสียงนักร้อง เป็นคนที่มีเสียงเพราะแล้วแก้วแก้วเสียงใสมากเลยนะครับ มีความกล้าหาญที่เอาเพลงรักต้องสู้มาทำในแนวเกือบเป็นเพลงของคนรุ่นใหม่เลย ฟังแล้วแทบจะไม่ใช่เพลงรักต้องสู้เลย ทำได้ดีทำได้ดีนะครับ
อยากแนะนำนะครับเพราะว่า เวลาเล่นดนตรีโดยเฉพาะกีตาร์กับเบสอย่างแรกเลย พยายามหัดปรับ เสียงให้ได้จากแอมป์ก่อน อย่าเพิ่งไปพึ่งกับเอฟเฟกต์มากมายนัก
การเลือกเพลงนะครับ เพลงแรก ที่เราจะเล่นควรจะเป็นเพลงที่เราชัวร์ที่สุดนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับวงนะครับนะครับนี่ตรงนี้เขาฝากไว้นะครับก็สู้ๆครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะน้องๆวงคารามายนะคะลงมาแล้วอย่าเพิ่งไปไหน เป็นไงบ้างเพิ่งเดินลงมาจากเวทีเลยนะคะเป็นไงทำฝันของตัวเอง ไหนพูดถึงความรู้สึกนิดนึงเมื่อกี้ก่อนขึ้นกับตอนนี้ลงมาแล้ว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะ ก็อาจจะตื่นเวทีอะไรบ้างครับก็
ขอบคุณเพื่อนครับที่ช่วยกันฝ่าฟันมาตลอด จนได้มาเล่นเวทีแห่งนี้ได้ครับ
สัญจรแบนด์สู้
แม้ชีวิตผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนนี้ตัวกับใจไม่ต้องการ คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ สักวันหนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่งคงต้องไป สักวันหนึ่งถึงแม้บอกว่ารักอาจจำต้องแยกย้ายวันนี้เราเจ็บอย่างไร วันต่อไปอาจเจ็บกว่านี้รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ เจ็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บมาจนเข้มแข็ง และจะคืนพักฟื้นเอาเรียวเอาแรงต่อสู้ชีวิตกันไป
มันดูดีจะตายถ้าหากคุณจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา มันดูดีดูเข้าท่าคุณใจได้หยุดร้อนแร่ร้อนแร่ แต่ใครล่ะ ที่จะมาเห็นใจคนแก่ คนแก่แก่ที่โลกลงลงลืมลืมใครอยากลืมไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์และคนแก่แก่ที่ไร้พรสวรรค์หัวใจดวงนั้นฉันจะยกให้เลยเอาไปเลย เอาไปเลย คนที่ยกมือนะแน่ใจรู้แล้วว่ามีใจ คนที่ยกมือนะแน่ใจนะน่าจะไม่โก และใครล่ะ อยากหลั่งน้ำสังบนฟ้าโลก ขอเสียงปรบมือกีตาร์โซโล่น้องปาล์มอีกครั้งนะครับผม
เล่นกันสามคน ร้องหนึ่งคน ปรับ sound ได้ balance มากนะครับแล้วก็ ซ้อมกันมาดี นะครับเรียบเรียง ได้ โดนครับ ขอบคุณครับ
ขอชื่นชมนะครับเล่นได้ดีมาก เพราะว่าท้าทายมากนะครับสามชิ้นแต่หนักแน่นครับ เสียงประสานครับต้องต้องเพิ่มครับต้องขอเพิ่มนิดหน่อยมีไมค์ทั้งสี่ตัวนะครับ เรียน four part หรือเปล่าครับ
ครับ
เอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับ
เอ่อเป็นความยากนะครับที่จะเล่นสามชิ้นในบทเพลงของคาราบาวก็เลือกเพลงได้ดีที่เข้ากับวง มันจะมีมาพลาดตรงเพลงทะเลใจเท่านั้นเองซึ่งเพลงนี้ บทบาทของกีตาร์น่าจะไม่ต้องไปเล่นตามแผ่นก็ได้น่าจะทำงานให้เยอะกว่านี้นิดนึงนะครับลองดูฝากไว้ถ้ามีโอกาสได้ผ่านเข้ารอบไปสามชิ้นอาจจะน้อยไปนะครับฝากไว้ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะบอกถึงความรู้สึกนิดนึงสี่คนเลย
ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะครับพอมาหลังๆก็โอเคลงตัวครับก็ภาคภูมิใจในเสียงที่กรรมการเขาคอมเมนต์อยู่ครับ
ก็ขอบคุณคอมเมนต์กรรมการนะครับคอมเมนต์ดีๆจากกรรมการทุกท่านครับผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับผม
ผมอยากไปต่อครับตอนนี้
ตรง
ตรงๆครับ
ตรงๆลูกผู้ชาย
ผมครับอยากไปต่อมากๆเลยครับ
สำหรับผมนะครับวงทำเต็มที่นะครับผม ขอขอบคุณทุกคนมากครับในวงนะครับผม มันมากๆครับผม
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมน้องๆด้านหลังนีน่าเนี่ยเขาก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีไปฟังผลกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องๆกันเลยดีกว่า
ก็ลุ้นเหมือนกันครับก็อยากจะขึ้นไประดับภาคเหมือนกันครับ
รู้สึกดีครับผมเดี๋ยวลุ้นเหมือนกันครับว่าเพื่อนๆกลุ่มไหนที่ ได้เป็น ตัวแทนภาคนะ
บอกได้คำเดียวครับว่าเวทีนี้สนุกมาก
ก็ผลจะออกมาจะแพ้หรือชนะก็ไม่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกล้าแสดงออกแล้วก็มาพบกับเพื่อนใหม่ๆครับ
ยังไงก็ฝากให้พี่ๆน้องๆวงที่เหลือนะครับ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้นะครับให้ทุกท่านไปต่อเหมือนกันนะครับและวงเราอีกเช่นกันเนาะ
ตอนนี้เนี่ยลีน่านะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องๆทุกๆคนเลยค่ะ
และวงที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน ของชาวจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่ วง สัญจรแบรนด์ค่ะ วงสัญจรแบรนด์นะคะ ด้านหน้าเวทีเลยค่ะวันนี้นะคะชนะใจพี่ๆชาวจังหวัดเชียงใหม่คว้าไปแล้วกับรางวัลขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
และวงที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ วง The Serial ค่ะ
วง The Serial นะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะเชิญรับรางวัลด้านหน้าเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
คว้าไปแล้วสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในค่ำคืนนี้นะคะ และวงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเวทีจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้แก่วง วง สัญจรแบรนด์ค่ะ สัญจรแบรนด์นะคะ
เย็นยำคำเยือนตะวันเคลื่อนคล้อยลาลับ ลมโชยกระชับ นำความเย็นช่ำมาชื่นใจ
ค่ะและตอนนี้นะคะลีน่าก็อยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะสวัสดีค่ะ อยากจะถามคณะกรรมการนิดนึงนะคะว่าวันนี้ได้มาเห็นน้องๆนะคะทั้งห้าวงของเวทีเชียงใหม่เนี่ยมีความรู้สึกแล้วก็ประทับใจอะไรในน้องๆบ้างคะ
เชียงใหม่มีวงดีๆเยอะนะครับก็มีวงที่คะแนนเท่ากันสองวงก็หนักใจกรรมการนะครับแสดงว่าฝีมือของ คนทางเหนือนี่ใช้ได้แล้วก็ รู้สึกว่านักดนตรีหรือวงวงที่เล่นขึ้นไปบนเวทีเนี่ย พยายามพูดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะนะครับก็อยากให้เป็นตรงนี้เป็นเวทีประสบการณ์ชีวิตของดนตรี
น้องๆเขามีพลังงานนะครับพลังงานด้านดนตรีที่ดีมาก ทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับแล้วก็เทคนิคการเล่นของทุกคนนี่รู้สึกว่าประทับใจโดยเฉพาะเสียงร้องนะครับของทุก วงนี่ดีมาก ก็จะเป็นการสร้างสรรค์ ดนตรีต่อไปในอนาคตนะครับก็รูปแบบที่ดีครับ ครับ
งั้นถามถึงน้องๆวงสัญจรแบนด์นะคะว่าทำไมถึงเลือกน้องๆวงนี้ให้เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
วิธีการที่เขาคิดที่เขาเขาเล่นดนตรีน้อยชิ้นแต่ก็มันเป็นวิธีการนำเสนอที่ ถือว่าท้าทายมาก
ค่ะอยากให้ฝากถึงน้องๆนะคะที่น้องๆเยาวชนนะคะที่แบบว่าสนใจเกี่ยวกับทางด้านดนตรีนะคะแล้วก็อยากจะสานฝันตัวเองแล้วก็พูดถึงน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
ครับก็อย่างว่านะครับดนตรี เพลงของคาราบาวบอกว่าดนตรีมีการแข่งขันเพราะฉะนั้นดนตรี สร้างคุณค่าชีวิตให้กับลูกหลานก็อยากให้ลูกหลานนะครับเวลาว่างหาเวลาให้เป็นประโยชน์หันเข้าหาดนตรีเรามีโครงการดีๆให้ สานฝันของเราแล้วก็เดินหน้าต่อไปเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับฝากไว้ ถ้าผิดหวังปีนี้ปีหน้าสมัครใหม่นะครับไม่เป็นไร
และตอนนี้นะคะลีน่าก็อยู่กับน้องๆนะคะกับวงที่ชนะเลิศในเวทีเชียงใหม่นะคะกับวง สัญจรแบนด์โน เป็นยังไงบ้างตอนนี้ถามถึงความรู้สึกนิดนึงนะคะพอรู้ว่าเราเป็นวงที่ชนะเลิศจากเวทีเชียงใหม่แล้ว
อ่าดีใจมากๆนะครับที่ได้รางวัลนี้นะครับแล้ว พวกเราจะทำให้ดีขึ้นครับในเวทีหน้า
ก็ดีใจครับพี่ก็เหมาซะทุกรางวัลเลย <laughs> กีตาร์ก็ยังเอานะ ก็ถือว่า วงโลภวงหนึ่งแล้วกัน
ก็รู้สึกดีใจมากครับตอนแรกตื่นเต้นมากๆครับพอเขาประกาศผลรางวัลนี่แบบ สัญจรแบนแบบนี้นะครับโอ้แบบ
เห็นแล้วว่าลุ้นมากลุ้นแบบโอ้โหเดี๋ยวถามถึงความรู้สึกนิดนึงนะคะกับโครงการนี้นะคะกับโครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
เหมือนให้โอกาสครับใครที่ชอบดนตรีเกี่ยวกับดนตรีครับเปิดโอกาสให้มาแสดงฝีมือแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับอย่างเช่นเวทีคาราบาวนี่ครับขอบคุณมากจริง
ดนตรีถ้าใจไม่รักจริงๆคง คงไม่มาถึงขนาดนี้ใช่ไหมอย่างแรกใจต้องรักก่อนพี่คนหัดเล่นกีตาร์ก็จะหัดเล่นคาราบาวอย่างเงี้ยก็เลยรู้จักคาราบาวมานานพอสมควรนะพี่ ก็ดีใจครับที่ได้มาเวทีนี้ครับพี่
และยังไงซะนะคะนีน่านะคะแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนนะคะที่มีใจรักในเสียงดนตรีที่มีใจรักในการเล่นดนตรีเนี่ยอย่าทิ้งฝันของคุณนะคะเดินตามฝันของคุณนะแล้วสักวันเนี่ยคุณจะไปสู่ฝันอันสำเร็จแน่นอนค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่แบบว่าอยากจะติดตามข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะที่ Facebook แล้ว search คำว่าดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตและสำหรับวันนี้นะคะลีน่าและน้องๆวงสัญจรแบนด์ที่อยู่ณเวทีเชียงใหม่แห่งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ